สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งและปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมโตโยต้าคันนี้เลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวอัลติสนะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ลูกค้าเครื่อง หนึ่งจุดหก G นะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ หลอดไฟเลี้ยวไทม์อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสีสีเดิมโรงงานกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ นี่ สวยๆเลย รถของเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะยางใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เราดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ รถของเรานะคะโลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะแห่งนี้ เราไปชมภายในกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้ปุ่มพุชสตาร์ทอีกแล้วค่ะลูกค้า รถของเราสวยๆ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ จอ ดี วี ดี นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สวยอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เลขไมล์นะคะ ลูกค้า ไมล์เดิมโรงงานเลยนะไอ้ไมล์เดิมๆเลยนะคะ เช็คศูนย์ได้นะคะสำหรับรถเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ โทรมาสอบถามติดต่อคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ อยากบริการนะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยสำหรับวันนี้ผึ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ